การจัดการความรู้เรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำในเขตพัฒนาที่ดินให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล ต้องอาศัยทั้งความรู้เชิงวิชาการและการปฏิบัติที่ถูกต้อง แม่นยำ และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ สำหรับพื้นที่โครงการพัฒนาที่ดินในเขตลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอนจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ศึกษาดูงานสำหรับนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานสามารถนำมาเป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดี เนื่องจากสภาพพื้นที่มีความแตกต่างและหลากหลายทางภูมิประเทศ
เกณฑ์การคัดเลือกพื้นที่คือลุ่มน้ำ ของห้วยซ่านแม่มอนเนี่ยมีความเหมาะสมอย่างยิ่งก็คือมี พื้นที่ประมาณ 100,000 ไร่เศษ เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม แล้วก็ จะมีความหลากหลายก็คือว่ามีทั้งที่สูงที่ดอนแล้วก็ที่ราบ เพราะฉะนั้นในการทำลุ่มน้ำทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็จะได้ครบทั้งที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันจะในการพัฒนากิจกรรมของกรมพัฒนาที่ดินก็มีทั้งหมดที่เราจะเข้าไป บูรณาการในส่วนของการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ จากการที่เราได้เข้าไปประชุมก็มีการ คุยกันในระหว่างเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินกับ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้ให้ทราบปัญหาว่า ปัญหาหลักๆก็คือดินกับน้ำนะฮะแล้วก็มีการบุกรุกทำลายป่าอย่างมาก แล้วก็อีกส่วนก็คือเรื่องการใช้สารเคมีอย่างรุนแรง อันนี้ก็เป็น ปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขได้มีการวางแผนวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็ ออกแบบระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเราจะต้องจำเป็นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากตัวเกษตรกรเอง แล้วก็มีการบูรณาการแผนระหว่างหน่วยงานราชการอื่น โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการในระดับพื้นที่ซึ่งมีนายอำเภอ เป็นประธาน และก็มีหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอ เป็นผู้ร่วมงานที่เราจะเข้าไปช่วยกันดำเนินการในการพัฒนาทั้งลุ่มน้ำนะครับ
การพัฒนาพื้นที่ทำการเกษตรในเขตลุ่มน้ำย่อยห้วยซ่านแม่มอน สถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย ได้ดำเนินการโดยจัดแบ่งพื้นที่เป้าหมายออกเป็น3ส่วน คือส่วนที่เป็นต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อให้การจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในเขตพัฒนาที่ดิน เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ เกิดความสมดุลของสภาพแวดล้อมและเกิดความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรม
ครับหัวหน้าครับในโครงการเขตพัฒนาที่ดินลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอน หัวหน้ามีการแบ่งการดำเนินการอย่างไรครับผม
ในเขตพัฒนาที่ดินลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอนเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับพื้นที่ดำเนินการของเราก็คือพื้นที่ต้นน้ำ
ครับ
และก็พื้นที่กลางน้ำและก็พื้นที่ปลายน้ำจะแบ่งออกเป็น3ส่วน สำหรับพื้นที่ต้นน้ำส่วนใหญ่ก็จะอยู่บน ดอยบนภูเขาเป็นชาวไทยภูเขาซะส่วนใหญ่
ครับผม ครับ
พื้นที่มี slope ลาดชัน
ครับ
เกิน 35% เพราะฉะนั้นการจัดการระบบอนุรักษ์ดินและน้ำจึงมีความจำเป็นสำหรับพื้นที่ต้นน้ำนะครับได้แก่การจัดทำระบบ
ครับ
คูรับน้ำขอบเขาแบบที่ 6 มีการปลูกแถบหญ้าแฝก
ครับ
ใช้วิธีพืชคือหญ้าแฝกแล้วก็ใช้มะแฮะ เป็นการป้องกันชะล้างการพังทลายของดินมีการขุดขั้นบันได นั่นสำหรับพื้นที่ต้นน้ำ
ครับ ครับผม
ในส่วนพื้นที่กลางน้ำแบบนี้ก็ เราก็มีทั้งสร้างอ่างเก็บน้ำปรับรูปแปลงนามีขั้นบันไดมีคูรับน้ำขอบเขา
ครับ
มีทางลำเลียงในไร่นามีท่อลอดมีบ่อดักตะกอนหลายกิจกรรมหลากหลายผสมกันเนื่องจากเป็นที่ราบ
ครับ ครับ
ก็มีหลายกิจกรรม ในส่วนปลายน้ำเราก็จะเน้นการปรับปรุงบำรุงดินเน้นเรื่องกลุ่มเกษตรอินทรีย์เน้นเรื่องการแหล่งน้ำประจำไร่นาบ้างบางส่วนที่ขาดน้ำ
ครับ ครับ
นะครับนอกนั้นเราจะมีกิจกรรมของกรมเข้าไปเสริม
ครับผม
โดยเฉพาะในพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าต้นน้ำกลางน้ำหรือปลายน้ำเราจะมีกิจกรรมของกรมทุกกิจกรรมเข้าไปร่วม
ครับ ครับ
ดำเนินการอยู่ การคัดเลือกพื้นที่เราส่วนใหญ่ถ้าเป็นปรับรูปแปลงนาก็เป็นที่นาเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นที่นาเดิมชาวบ้านก็ทำกินอยู่แล้วจุดประสงค์ของเขาคือต้องการมีข้าว ทำนาไว้กินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คัดเลือกพื้นที่ที่ชาวบ้านก็ต้องการจะ
ครับ
ขอดำเนินการอยู่เข้าเราก็ทางหน่วยงานก็เข้าไปสนับสนุนในการปรับที่นาให้ เนื่องจากว่าพื้นที่นี้ มีความลาดชันน้อยนะครับ slope น้อยแล้วก็สามารถปรับเป็นที่นาได้
ครับ นั่นหมายความว่าชาวบ้านจะต้องได้รับความเห็นชอบด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับเป็นความต้องการของชาวบ้านด้วยส่วนหนึ่งต้องการมีข้าวไว้กินเนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่นามันจะมีน้อยเพราะฉะนั้น
ครับ
ข้าวที่จะเอาไปบริโภคในครัวเรือนจะไม่พอ
ครับผม
ไปนี้หลังจากเอาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการแนะนำส่งเสริมให้ปลูกพืชปุ๋ยสดนะครับหรือพืชตระกูลถั่วอื่นๆถ้าว่าจุดไหนพื้นที่เรารับน้ำได้ก็สามารถปลูกกระเทียมปลูก
ครับ ครับ
พริกปลูกมะเขือหรือไม่ก็เราจะเน้นเรื่องปุ๋ยพืชสดพวกพืชตระกูลถั่ว
ครับ ครับอย่างที่เราเห็นนี่ก็คือปุ๋ยพืชสดชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
นี่คือปุ๋ยพืชสด เป็นปอเทืองซึ่งเราสนับสนุนให้
ครับผม
ปลูกแล้วก็ไถกลบโดยเฉพาะหลังจากเราปรับที่นาปีแรกหน้าดินบางส่วน
ครับผม ครับ
มันจะไหลโดนปรับมาอยู่ในพื้นที่เพื่อให้เสมอกัน หน้าดินบางส่วนมันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเม็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดมาหว่าน
ครับผม
เพื่อไถกลบ
อืม
ให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเกษตรกรต้องการปลูกเม็ดพันธุ์เพื่อ เอามาขายให้กับกรมพัฒนาที่ดินเราก็มีเม็ดพันธุ์ให้ปลูกแล้วก็เรารับซื้อคืนเพื่อมาขยายต่อไป
ครับ ในเรื่องของการส่งเสริมในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนเคมีทางการเกษตรนี่ ในพื้นที่นี้ก็ถูกนำมาใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ทุกกิจกรรมของกรมพัฒนาที่ดินเราจะเอาเข้ามาส่งเสริมในพื้นที่ในเขตพัฒนาที่ดินทั้งหมด ตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดินการใช้ พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำพด2ปุ๋ยหมักพด1พวกไตรโคเดอร์มาพด3อะไรต่างๆปูนโดโลไมต์เราเอาดินไปวิเคราะห์แล้วมันเป็นกรดแล้วก็มีสนับสนุนปูนโดโลไมต์ให้
พื้นที่นี้ก็ได้ถูกนำเอามาใช้ด้วยเหมือนกัน
ก็ได้รับการช่วยเหลือ ได้นำ
ครับ
ทุกกิจกรรมของกรมพัฒนาที่ดินมา
ครับ
ทำนี้เพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรอำเภออื่นเข้ามา
แสดงว่าอนาคตนี่ก็จะกลายเป็นพื้นที่แปลงนาแปลงปลูกข้าวที่เป็นอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ดู งาน เราจะเน้นอินทรีย์ให้จะลดการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงไป
อ๋อครับ ครับ
ครับอันนี้เป็นบ่อดักตะกอนดินนะครับ
ครับ
แต่เราจะใช้ปูนกับทรายผสมกัน โดยใช้
อืม
ปูน1ส่วนทราย8ส่วน
ครับ
ผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่กระสอบแล้วมาวางเรียง
ครับ
เพื่อกั้น ทรายตะกอนดินที่ไหลลงมาจากลำน้ำจากริมข้างบนห้วยเพื่อไหลลงมานี้แล้วก็
ครับผม
ต้องการกั้นตะกอนตัวนี้ไว้ไม่ให้ไหลลงไปข้างล่างเนื่องจากตะกอนนี้ จะลงไปทับถม เหมืองร่องน้ำต่างๆแล้วก็ไปถมที่นาของเกษตรกรพื้นที่ข้างล่างก็เป็นการดักตะกอนไว้ข้างบน
ครับ ครับ นะครับแล้วชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์ยังไงจาก การทำบ่อดักตัวนี้ครับ
ครับประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับก็คือ ตะกอนดินตะกอนทรายที่ไหลลงมาจากสองข้างข้างบนที่สูงที่ไหลลงมาลงสู่ห้วยเนี่ยมันก็จะกักเก็บอยู่ข้าง ในบ่อดักตะกอนตัวนี้ไม่สามารถไหลลงไปได้เนื่องจากว่าเรามีคันกั้นไว้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ได้ประโยชน์คือดินทรายจะไม่ไปถมที่นาข้างล่างไม่ไปถมร่องน้ำ
ครับ ครับ อืม
ห้วยหนองคลองบึงข้างล่างนี่คือประโยชน์ที่ได้รับ
ครับผม
ส่วนหนึ่งก็คือหลังจากเราก่อสร้างมาแล้วในฤดูฝนมาน้ำจะไหลลงมานี่แล้วก็
ครับ
สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้
ครับผม
น้ำในส่วนที่เก็บกักได้เราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่รอบๆบริเวณนี้ได้หมด
ครับ
และส่วนที่สำคัญคือมันจะเพิ่มความชื้นให้กับบริเวณรอบๆนี้นะครับ
ครับ
มันจะสร้างระบบนิเวศขึ้นมามีต้นไม้มีหญ้าขึ้นมีปลาแต่เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องมาใช้ระบบดินทรายอย่างเดียวปูนทรายอย่างเดียวเราอาจจะใช้หญ้าแฝกมาเป็นแนวใช้กระสอบใส่ดินอย่างเดียวใส่ทรายอย่างเดียวแล้วก็ผูกแถบหญ้าแฝกไว้ข้างบนมันก็เป็น
ส่วนหนึ่งรุด ครับ ครับผม
บ่อดักตะกอนได้ส่วนหนึ่งการใช้หินใช้วัสดุธรรมชาติที่หาง่ายในท้องถิ่น
ครับ
ไม่ว่าเป็นไม้ไผ่ไม่ว่าเป็นหินเอามากั้นฝายไว้มันก็เหมือนกับบ่อดักตะกอนได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้รับก็คือ
ครับ
การตกตะกอนของหน้าดินที่มันไหลอยู่เนี้ยเราจะได้ประโยชน์จากส่วนนี้แล้วน้ำเราก็เก็บเพิ่มความชื้นให้กับพื้นที่รอบๆได้ดีด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
หลังจากกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดำเนินการพัฒนาที่ดินในเขตพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยนะลุงได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากกรมพัฒนาที่ดินครับ
ก็หลังก่อนๆมา เนี่ยกรมพัฒนาที่ดิน มาเข้ามาผมปลูกอย่างกับปอไข่งามตัวใดนะดินมันก็ ที่ได้ผมใจสารเคมีนะครับ สารเคมีนี่เนี่ยคือดินแข็งดินดัง วันนี้เปิ่นส่งเสริมมาบอกผมว่าใจปุ๋ย ชีวภาพ ใจปุ๋ยชีวภาพก็ดีแต่ดินก็ล้วนดีปลูกอย่างก็ขึ้นงามดีครับ
ชาวบ้านได้รับประโยชน์คือที่เราทำขั้นบันไดนี่คือ ได้รับประโยชน์ มากขึ้นนะครับ หน้าดิน หน้าตัวนี้ไม่ให้ไหลลงที่น้ำห้วยนะครับ ว่าหน้าดินให้อยู่ที่ขั้นบันไดนะครับ
ครับ
เราจะได้ผลประโยชน์ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับในเมื่อเราในส่วนของยุวชนหมอดินอาสาแล้วเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินมอบให้เนี่ย จะมีแนวคิดยังไงที่จะให้ ชุมชนและก็ท้องถิ่นได้รับองค์ความรู้จากที่เราได้รับด้วย
ผมก็ได้รับความรู้จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่อย่างที่ คุณว่านั้นครับ ผมก็จะไปเผยแพร่เท่าที่ผมรู้แล้วก็ผมก็จะปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็ผมจะบอกน้องๆรุ่นน้องๆนะครับ ให้ทำ อย่างที่ ผมได้รู้มานะครับว่า ดินเป็นอย่างนี้ ปุ๋ยหมักเป็นอย่างนี้ เศษพืชที่เหลือเราก็ไม่ทิ้ง เรามาทำเป็นปุ๋ยหมักใช้ได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้ครับ
โครงการพัฒนาที่ดินในเขตลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอน เริ่มดำเนินการในปี 2551 เกษตรกรในพื้นที่ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมให้ทำการอนุรักษ์ดินและน้ำบนพื้นที่ทำการเกษตร มีการปรับรูปแปลงนา ควบคู่ไปกับการแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรรู้จักวิธีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสด การปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุ สร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ สร้างจิตสำนึก การยอมรับ และเข้าใจในการนำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำมาใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรอย่างเหมาะสม ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้พื้นที่ทำการเกษตรในเขตพัฒนาที่ดิน รวมถึงการเป็นแบบอย่างของการใช้ที่ดินอย่างถูกวิธี ในทุกพื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกร